ท่านว่าพามายามปลายามเช้าจ้ะ เมื่อวานยามแลงลุงเพิ่นก็ยามไปอีกอยู่ ได้อยู่
โอ้
ได้บ่ลูกมีบ่
มีอยู่ครับ
เดี๋ยวแม่ลงก่อน พาท่านผู้ชมลงก่อน
นี่
สั่นจักหน่อยเด้อนี่
นี
ท่าน่ว่าลงจั่งใดว่าหั้น อู้ ได้หลายอีกแล้วตัวนี้แม่ เอาตักเบิ่งลูก
อุ้ยอุ้ยดินแห้งแห้ง นี่
อืม
มีแต่ปลาคอหน่อยตาย
มันทับกัน
เออ
ตักเป็นบ่ล่ะ มาเบิ่งแม่สิตักมา ตักได้บ่
ตาแก่อยู่
โอ้ นี่ล่ะ
นี่
อืม ตัวตายก็มี
มีเนา
เหม็นเน่า <laughs>
นี่
อืม
กุ้งก็มี
อืม
กุ้งเน่า
กุ้งเน่า เอ้า คือมีกุ้งวะ กุ้งบืนมานำบ่รึปลามันกินกุ้งมันคายออก
มันคายออก
อืม เมื่อวานยามแลงได้หลาย ลุงเอาเมือได้หลายแรงเมื่อวานนี้
อืม
เพิ่นหด หดบักพร้าว มันน้ำมันไหลลงมันก็บืนมาลงได้
ครับ นี่ อืม
อืม อืม แม่สิถือให้
โอ้ยเดี๋ยวตัวเดียว
อืม มาเบิ่งแม่ ถือบัดแม่สิตักเด้อ
ครับ
ตัวพอดีปิ้ง
อืม
ปลามันเนาะ
อืม มีแต่ปลาเข็งกับปลาคอ ปลาขึ้นโคก เบิดแล้วบ่
อืม เบิดแล้ว
เออเบิดแล้ว
น่า
เบิดแล้ว
ได้เกือบโลอยู่ดอก อืมงุมไว้
ว่าปกไว้ก่อน
เออ ปกไว้ลูก ปกไว้ อืม ปกดีๆเด้อ เออ ส่ำนั้นล่ะ
ไป
ไป เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบักพร้าวก่อน กับบักละมุด เอาปลาไปนี่ก่อน บักพร้าวก็ งามดีพี่น้อง
งาม
เออ
บักละมุดเริ่มใหญ่แล้ว
อืม ใหญ่ตัว มาได้ก็มาบีบตั้งแต่หมักละมุด
ฮะฮะ
ต้องเอาไปบ่มเอา มันหนุ่มอยู่บ่
อยู่ทางล่างมันเหี่ยที่ไสเนาะ
อยู่ข้างหลังเหียถิ่มใส่เนาะ
นี่นี่
พี่ตัวพี่อยู่ข้างล่าง
พี่เด้นี่นี่
บ่ทันแก่ดอกลูก เบิ่งน้ำในร่องนี้ก่อน
ผมบอก
แดดออกแต่เช้าแฮง แดดแจ้งแดดแจ่มแต่เช้าแฮง
ครับ
เออหน่วยใหญ่ขึ้นอยู่ตัวละนี่บักพร้าว
แม่ว่าเบิ่งหน่วยนี่นี่
ตัวนี้จุดินเลย
แม่
หึ
นี่ นี่
อืมนะ เอองามอยู่บักพร้าวเฮา แต่ว่าก็บ่ทันพอกินจ้ะ
มันมันยังแข็งอยู่
มันยังน้อยอยู่
โอ้
มันยังบ่ทันมีเนื้อจะเอาไปผ่าเบิ่งเรื่อยอยู่
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
อือ จุดินเลยนี่พี่น้อง
ใส่นี่บ่
อืม
นี่
จุดินเลย จันเทิงขึ้นมาดกดีอยู่เนาะท่านว่าเนาะ
ครับ
นี่
มันก็เกิดใหม่เรื่อย
อืม เกิดไปเรื่อยๆล่ะบาดนี้
อืม
สิได้กินไปเรื่อยๆสิได้ขายไปเรื่อยๆ
หน่วยใหญ่ๆพุ่นละ จังกินได้
อืมต้นนี้กำลังออกจัน
อืม
โอ้ขาวทาอยู่ต้นนี้
ตัวใดตัวนี้บ่
นี่เออ งามเนาะ
งาม มีแต่หน่วยน้อย
ยิกบ่เข้าแล้วตัวล่ะนี่
ฮะ
ยิกบ่เข้าแล้วตัวล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้บ่
อืม
หมุนมัน
มันแก่แล้วบ่
หมุนเลย
อืม ยิกเบิ่งบ่เข้าแล้ว อัน ถ้ามันแก่มันหยิกบ่เข้ามันเริ่มมีเนื้อ
อืม
แซงละ เกือบสิบหน่วยอยู่ดอกได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะ
แต่ซ้ำนี่
<laughs> แต่ว่าแซงขึ้นมาเทิงๆนี่รู้สึกว่าจับดกอยู่ ไปเมื่อบ่ลูกปะไปปิ้งปลา
นี่
กินข้าว
ครับ
กับตำบักถั่ว
กับตำบักถั่ว
แซ่บแซ่บ ต้นนี้ก็ออกจันอยู่แต่ว่าบ่ติดจักลูกเลย จักหน่วยเลยจันรอบแรก
เพิ่งมากิน
ต่อมากินเบิด
อืม
ต้นนี้สงสัยเป็นบักพร้าวกายนี่
มะพร้าวไก่
อืม มัน
มันเป็นหยัง
มันเป็นบ่คือหมู่
อืม
<laughs> นี่ต้นนี้คือกัน แต่ว่าก็บ่ตัดดอกลองเบิ่งเฮาไว้เบิ่งม่วนนั้นมัน ใหญ่แฮงเป็นตาย้านก็เลยตัดถิ้ม ปลูกใหม่แล้วล่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็ปลูกใหม่นี่งามแล้ว ปลูกใหม่ก็สองปีก็ออกจันทน์แล้วจ้ะ
ออกจันเรื่อย
พะ ไปขึ้นเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งมันสั้นบ่ โอ้เก่งเก่งเก่ง
หันลงมามันตูดหลากลงเลย
ตูดดังเลย
เออ
<laughs> เกือบทิ่มแขววองหันนั่น
อืม
<laughs> ฝ่าวแห้งเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยว
สวัสดีครับ
จ้า พาหลานมายามปลามื้อนี้ รอบแรกก็ยามอีกจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
มันเขาคือเก่าแม่
มันเข้าคือเก่าลุงเพิ่นยามเมื่อได้
อืม
สองโลอยู่ดอกเมื่อวานนี่จ้ะ
มันได้หลายมีปลาคอใหญ่พวก
อืมปลาค่อใหญ่ถือเบ็ด
ครับ
สองโตเมื่อวานนี่
ไอไปเบิ่งไอเต <laughs> บ่เห็นลุงมาเถียง
บ่ เออ ครับ อ้ายมื้อนี้อ้ายมานาน้ำลุงอีกบ่
ครับ
จ้ะ
น้องไปโรงเรียน
น้องไปโรงเรียนเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะ
ครูย่าบ่อยู่
โอ้ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า